เอาคลิปป่าเท่เกินไปโอ้ป้อมเปลี่ยนป่ะโอ้ป้อมเท่เกินเป็นไวโอยืนอยู่อะครับคลิปอะคลิปอะโอ้คลิปคลิปยังคลิปยังไม่มานะครับต้อง
กิ๊บต้องรอรถถัง
โอเคครับขอมาจัดให้ อี พี นี้นะครับมีการคอมเมนต์เข้ามามากมายเหลือเกินหลังจากที่มี skin ใหม่เข้ามาในเกม ROV สำหรับนาคอส skin ใหม่ล่าสุดนะครับที่สุ่มกันไปในราคา สี่พัน กว่าคูปองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไปขอ ไอ ดี ของใครมาไม่รู้นะครับจากการที่โพสในชุมชน YouTube นะครับแล้วก็ได้ ไอ ดี มาหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมก็เป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับจากของน้องเบียร์จอมยุ่งนะครับเป็นคนให้ ไอ ดี เรามาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับโพสต์ไปไม่ถึงห้าวันนะครับน้องเขาก็ส่ง ไอ ดี มาอย่างรวดเร็วนะครับโหคือถ้า ไอ ดี ไม่ผูกอะไรผมจะเอาไปขายขายหน้าเว็บอะถ้าใครอยากซื้อก็รอดูนะเว็บชิบะสโตร์เลยนะครับโอ้โหทีมตรงข้ามก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาละกันที่เขาได้เจอ skin มหาเทพสาม skin เนี่ยที่เปลี่ยนป้อมจากป้อมเออเออให้เป็นป้อมเออเหมือนเดิมนะครับเอาไม่เออสิเป็นป้อมสวยๆเท่ๆกลายเป็นป้อมเท่ๆตอนแรกมันจะเป็นป้อมเออเอออยู่เป็นแบบรูปทรงไม่ค่อยสวยแบบธรรมดาธรรมดาก็พอมี
ป้อมเออ
skin แล้วก็จะกลายเป็นป้อมเท่ๆไปเลยนะครับก็นาคอสยกยอดให้เป็น ไอ เอ็ม เล่นไปละกันส่วนเทวนาสเนี่ยให้เป็น เจ ที ทอมเทพทอมโนวันนะครับให้เทพทอมเป็นคนเล่นไปส่วนผมก็เล่นเป็น Violet จริงๆผมอยากเล่นนาคอสนะแต่ว่าน้องมันเล่น Violet ไม่เป็นผมก็เลยต้องมาเล่น Violet นะครับโอ้โหมีทุก skin เลยครับอะไรครับเนี่ยอ๋อ skin เท่นะครับแต่ตำแหน่งขาดมั่วตัวไปหมด <laughs> Dimension Maker นะครับจะเปลี่ยน Object ต่างๆใน map นะครับถ้ารวมกันสามตัวก็จะเปลี่ยนแทบทุกอย่างนะนาคอสก็จะเปลี่ยน buff ในป่านะครับส่วนเทลจะเปลี่ยนพวก creep ที่เดินอยู่ตามเลนนะครับเป็นรถถังแล้วนั้นนะส่วนไวโอก็จะเปลี่ยนป้อมนะครับผมฝั่งตัวเองฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนปะวะ
เปลี่ยน
โอ้โหจ่าเท่เกินบินไปเหรอเกินไป
ไม่ไม่เปลี่ยนนี่หว่า
I'm a bird.
ไหนอะผมลองดู
เอา
skin บัฟมันไม่เปลี่ยนนะ
เอาทำไมป้อมไม่เปลี่ยนอะจ๊ะนะ
หลอกลวง
<laughs>
เปลี่ยนฝั่งเราเปลี่ยน
เอ้ย
เปลี่ยนเหรอไม่เปลี่ยนนะก็ยังเห็นแบบ
เอ้ยคุณหลอกลวงผู้บริโภคอ่ะ
เออพี่พี่ต้องปรับพวกพี่ต้องปรับไม่งั้นมันไม่เห็นหรอก
พี่ปรับไงอะ
ปรับไงอ่ะ
มันต้องในฟันเฟืองมั้งตรง
นี่ไงเปลี่ยนอยู่นะ
เปลี่ยนของกูก็
ล็อบบี้อ่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่แน่ใจใช่มันมีให้ปรับอยู่ครับ
เปลี่ยน
ในฟันเฟืองกดกดตอนนี้มันได้ไหมทันไหม
พี่ลองดูดิมันเป็นที่ล็อบบี้อย่างเดียวมั้งพี่
เรียบร้อย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นตานี้รีบจบก่อนแล้วกันนะผมจะเล่นแบบเร็วมากๆนะครับไม่ค่อยพูดเพราะผมจะเล่นจริงจังไงเข้าใจปะ
ผมไม่เห็นแม้กระทั่ง skin ป้อม ตายซะ
จะตายเลยมึงมัวแต่จริงจังไอ้เหี้ย
ผมจะเล่นจริงจังนะครับทุกคน โอ้พี่เทลตายอ่านาคอสแฝ
ไอ้เหี้ย
สวย
โอเคครับ end game ทุกคนทำยังไงบอกกูก่อนนะให้ป้อมมันเท่ๆ
เอามาเดี๋ยวกู ถามเอ็มเลย
โอเค ทำยังไงครับ
บอกผมด้วยครับผมก็ไม่ได้ตั้งค่ามาเหมือนกัน
นี่ไงฟันเฟืองแล้วทั่วไปอ่ะพี่พี่เลื่อนลงไปนิดนึงอ่ะสแกน skin ป้อม
ฟันเฟืองและทั่วไป แสดงแสดง skin ป้อม
นี่ไงอีฟและป้อม
เออ โอเคครับตาทอตาสองครับตาแรกมันไม่เห็นป้อมเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนนะครับเราก็เลยไม่เล่นเนี่ยมันไม่เท่นะครับก็ตาที่สองทีมขาด fighter นะครับอยากจะบอกว่าซิปเปลี่ยนเป็น fighter มัน roam ได้ไหมเอา fighter มัน roam แม่งเลยฟอร์เรนก็ได้นะฟอร์เรน roam อะไร ก็ถามว่ามันโอ้โหเจออลิกเตอร์เตอร์ของจริงตายโห้งเลยแพนด้าไอ้เหี้ยหายนะแห่ง carry กูบอกเลยอลิกเตอร์เตอร์ ทำอะไร
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้เข้าบัง
อยากเห็นขี้ปากครับขอดูก่อนโอ้
เอาคลิปป่าเท่เกินไปโอ้ป้อมเปลี่ยนป่ะโอ้ป้อมเท่เกินเป็นไวโอยืนอยู่อะครับคลิปอะคลิปอะโอ้คลิปคลิปยังคลิปยังไม่มานะครับต้อง
คลิปต้องรอรถถัง
ไอ
เอาเลยเอาให้ตายครับเออ
เออตายไปดิตายไปดิเอาต่อมาล่ะต่อมาล่ะไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับเสียว่ามาดิอีกอีกรอรออีกชุดรอชุดรอชุด
มันวับใส่กูมันวับใส่กู
เอ อแตกไปดิครับเออแตกไปดิวัดไปวัดไปไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
มันยังไม่เกิดไม่เข้าใจ
นักเฮ้ยนาคอสแอบเข้าพุ่งมาวะจัดดิจัดดิอย่างงี้จัดดิจัดดิจัดดิ
เอาเลย
อ่ะ
เฮ้ย
ด้าสบายดีไหม
อย่านะ
นาคอส
จ๋า
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด อย่าทำแค่นี้ผม
ไม่อยากตายไม่อยากตายเออ
เฮ้ยเฟลลี่ เฟลลี่อีกแล้ววาเลนล่า
เฮ้ยมันไม่ friendly หรอกจ่าเชื่อผมเหอะถ้ามันโดดใส่จ่าขึ้นมาขี้แตก ตายสองคิวสองซับสองวันนี้ซื้อไปเลยครับสองสองสองไม่ต้องกลับกลับไปก็เหมือนเดิมครับเพราะเลขมันตอง
มันไปสักบนนะไปบนหมดเลย
คีล่าหยุดมังกรนะจ่าระวัง
เอาเลยพี่เปียยาวยาวยาว
เออพี่ยิงธรรมดาสู้เพราะว่า
แพนด้าเจ็บนะแพนด้าเจ็บนะแพนด้าเจ็บ
เออแพนด้าเจ็บเจ็บมาก เมื่อกี้ถ้าไม่โดนกูนะแพนด้ากูบอกเลยตายมึง
<laughs>
มันมันโดนอันติกูมาเพื่อน
เออเกือบตายเลยแพนด้าเจ็บจัดเข้าห้อง ไอซี
ไปไปตัด
ยู เมื่อกี้แพนด้า เจ็บเจ็บมากแล้วสกอร์ก็ยังคงเป็นเลขตองเหมือนเดิมครับสามสามสาม
ปลดโล่ให้แล้วนะ
คี คีล่าน่าจะมานะ
โอ้โหกีล่าอยู่ล่าง
เมดปลดโล่ให้แล้ว เมดปลดโล่ให้แล้ว
เฮ้ยคีล่าอยู่ล่างใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
งัดเมสวย
เออได้แค่นี้ได้แค่นี้เลือดใกล้หมดแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้โหนิด
สู้
ชนะกูต่อให้
เดียวไม่ถึง
เอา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 แทงเข้าปัดเออ
ไป ทำไมไม่เข้าแล้วพี่ชนะ มาก
จ่ายิงจ่ารัวยิงลิงรัวจ่าจ่ายิงรัวจ่ายิงรัวไป
เออ สวยจ้า กำลังล่อมาให้จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะเอาผมผมโคตรอ่า
ล่อมาทางจ้า
ไม่ตาย
แตก
ฮ่า
แตก
สวยพี่สวย
เปี้ยง
สวยครับพี่มาลี
โอ้โหกูมาตายแทนนะจ๊ะ
<laughs> ตัวตายตัวแทนนะครับน้องๆ
อ่ามึงทิ้งกูทำไมเนี่ยกูสาล่อให้เนี่ยเพื่อนเร็วๆตายมันตายจะตายจะตายสองมึงก็ไม่ช่วยกูเนาะจะรอรัดอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้กูก็ช่วยอยู่นี่ไงก็ช่วยอยู่นี่ไงที่ยิงไปนี่ไม่เรียกว่าช่วยเหรอถ้าไม่เรียกว่าช่วยแล้วจะเรียกว่าอะไรอะคะ
ปล่อยปล่อยเขาไปเขาเก่งอ่ะ
โอเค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 ให้กำลังใจครับ
โอ้ โดดว่าวหรือเปล่าโดดว่าวหรือเปล่านะ เช็ดไปเช็ดไปเช็ดไปทำมีทำอะไรอะเมื่อกี้เห็นนะ
แค่เองตอนนั้น
<laughs> ไปแล้วกูเดินกับจ่า
ได้ไปแล้ว
กูจะสอนกูจะสอนให้โลกรู้ว่า carry ก็ไม่ใช่ตัวที่จะต้องกลัวตัวล้วงเสมอไปดูมึงดูมึงดูพวกกูยิงคองกันสองคนไม่ต้องพึ่งพาใคร
เดี๋ยวพวกมึงก็ตายแล้ว
โอ้โหหลอยแรงแกงบัว
มาเคลียร์ดิ
ยิงแรงอะครับผมบอกเลย
ใครจะ
ผมยิงแรงมากครับผมปล่อยคลิปตรงนี้แม่งเลยครับไอ้ปล่อยตรงนี้แอบตรงนี้แอบต้องมีคนสักคนมากันแล้ววะ
รอรอ ไม่มันไม่ยอมเดินผ่าน
เฮ้ยคีร่าลูกรักต้องมาหาจ่าแน่เพราะมันเห็นจ่าเหมือนแบบอาหารแบบพรีเมียมอะ
ไปเราไปเคลียร์เลยต่อเราเดินกันสอง
กวนขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิง มึงเห็นจ่าเป็นตัวอะไรวะมึงเห็นจ่าเป็นตัวอะไรวะ
นี่ไงมันมาจริงด้วย
เออตายผมยิงอติสวนไปคีร่าตายเลยก่อนที่ผมจะสิ้นชีพผมได้สร้างประวัติศาสตร์ไว้ให้กับสองคนเลนบนที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่
โอ้โห
ตายตายตายหมดอะตายหมดอะสองตัวเลนบน
ไม่ไม่ไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่วันนี้เว้ย
ไปแล้วบายหายตัว
มึงรู้ป่ะ
ลิกเตอร์นี่เป็นตัวที่โคตรโกงเลยนะ
ไอ้ตัว
โกงความตายโคตรๆ skill สองแม่งอะเห็นเห็นเห็นรู้สึกว่าโอเมนมันจะ buff อย่างนั้นเหรอกด
เออจะหนีไปไหนอะไรอะไร
กด skill ใส่โล่แล้วมันจะไม่โดนเหมือนลิกเตอร์ใช่ปะ
อะไร โอ้โหโบนิดเดียวเฮ้ยอดของว่ะ อีกเจ็ดวิเจ็ดวิพี่บินใหม่ห้าวิสี่สามสอง
การเป็นไทยป่ะใช่การเป็นไทยไหม
การดินไทยเฮ้ย
ไม่ใช่ละ
เอากลางออก
เราเราจะไม่พูดถึงสังกัดไหนสิ
อุ้ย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 นักบินป่ามา
โดนเขาฟ้องขี้แตกเนี่ย
นักบิน
รออย่างใจเย็นมันต้องมาเก็บไอ้ตัวเล็กนี้ไว้
สายการบินตาลีบัน
โอเครู้แล้วไป
รักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ
ออกก่อนเออ การเป็นไทยมัน
กูตีอะไรกูตีไม่เข้าเลยมึงอะ
อ่ะ
เอา
<laughs> มันถามมึงว่า
สมน้ำหน้าไอ้เนี่ย
มันถามมึงว่ามึงออกเกาะเหรอ
กูไม่ได้ออกกอกกูดูดเลือดตอนที่ถูมันถูแรงไงถูเท่ากับกูได้เลือดคืนตอนถูไง
มันก็เลยไม่เห็นว่าเหมือนรถรถ
เรียบร้อยเอาเกาะ
เออ
มีเตี่ยวออกแล้วนะใกล้ตายแล้ว
ช่วยผมด้วย
เดี๋ยวพี่ รับช่วงต่อให้แล้วกูฟิก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยพี่ชาย
โอ้ยผมโดน
ยิบหายแล้ว
Surprise, motherfucker!
หลังหลังหลัง
ออส กูโดนบ้าดูพวกมึงไล่กีล่ากูโดนหมีทืบตายเลยอืมสวย
เฮ้ยจบแล้วปะเนี่ย
อย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบครับเลนล่างคุณเห็นไหมว่ามันยังมีหนึ่งป้อม
อ๋อไม่สามทางไม่ใช่ยา Taliban
สาม สามทางครับ
อ่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห คุณจะยิงสดอย่างนี้เลยครับโอ้เกินไป เอาละครับจังหวะนี้อลิกเตอร์เตอร์โล่มนุษย์ดีๆนี่แหละครับ อย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบรอผมเกิดด้วยครับ
ให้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 มันกันไว้ก่อนคนหนึ่ง
โอ้ดูครับคลิปแมวเรากำลังทำหน้าที่ครับเฮ้ยคลิปโคตรเท่เลยคลิปแม่งโคตรเท่เลย
<laughs>
เฮ้ยแต่ถ้ามันคลิปมันเยอะๆโอ้ยมึงดูดิคลิปโคตรเท่เลยแม่งถือกระบองกระบี่กระบอง
เฮ้ยดูดู
อย่าจบก่อนถามมันดิว่ามึงมึงจะดูคลิปเหรอ <laughs> อย่าจบ
เอาชิบหายอ่าขอบคุณครับขอบคุณ
พี่จ้า
มึงมึงจงมึงจง
ขอบคุณ
หนีไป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 เดี๋ยวผมกันเอง
สรรเสริญลิกเตอร์ซะ
อีกสี่วิพี่บินสวนให้ได้
เอเดี๋ยวผมดูดเลือดก่อน
สาม พร้อมบินหน่อยนะ
เอา dark เอา dark เอา dark เพื่อเพิ่มขนาดนะครับช่วยด้วยครับผมกำลังจะตาย
กูไปช่วยตีก่อนเดี๋ยวมันตาย
<laughs>
มันบินใส่มันมันมันบินใส่ dark ได้ด้วยวะ
ได้ดิแรงด้วย
หายตัว
หายตัวไปแล้ว
หายตัวหายตัวไปแล้วไม่มีใครเห็น
เฮ้ยมันหายไปไหนหมดตอนเนี้ย
จะเอก
กูเสียวมันจะหายตัวอยู่ในหินน่ะหินไหนด้วย
เออ
มันเราเห็นไหมถ้ามันอยู่ในหินเราเห็นไหม
น่าสุด
เห็นเห็นเห็นไม่นานมันปรับมาแล้ว
ไม่เห็นดิเห็น อ๋อเหรอ
สรุปเห็นหรือไม่เห็น
แต่ก่อนแม่งไม่เห็น
ถ้าไม่เห็นมันก็เกินไปอยู่ๆก็จะเอส motherfucker เลย
ใช่เมื่อก่อนมันต้องเอา
โอ้
เอาโลอุ้ย โอ้ยผมออกของอยู่ผมลืมดู
กระเช็ด เออเหอะโดนเองแล้วกูดักพุ่มเขาบ่อยเกินแม่งโดนบุง
อ้าวไอ้เฮียธนูเช็คอีก
จุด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 ไปก่อน โอ้โหมันโหดร้ายมากเลยนะมันทำอย่างเงี้ยกูอะมันจะไม่ให้มีที่ยืนกับ carry เลยว่ะ
ไปครับไอ้คีล่าไปกี่
ใจเย็นนะอย่าโยนเกมนะเราแพ้ได้นะ บอกกัน
อ๋อคุณโลกมนุษย์อย่างผมนะคน
คุณถอยมาก่อนคุณถอยกันมาก่อนนะครับคุณ
เอาไหมพี่จนาบุกเลยไหม
พวกคุณใจร้อนพวกคุณจะนอนวัดนะคุณรู้ไหม
รอรอเอ็มดีกว่าโอ้ตาย
ตายโดนจ่ายิงโคตรแรงอ่ะ
อันเนี้ยมึงดูนะกูจะบูชายันให้คีล่ามาแน่บอกเลย
จ่ายิงจะตายแล้วนะ
แล้วตอบ ไม่ได้พี่ย่า
แค่จ่ายิงก็จะคุยกับลากมะม่วงแล้วนะ
จ่าผมผมกันพี่อยู่ผมกันได้แค่
แม่ง
อ้า
กูแค้น
ไอ้
ไอโอ้ไอ้ด้าไอสัตว์เกินไปด้ามึงเกินไป โอ้โห มึงเป็นไรกูมึงแค้นอะไรกูกูไปทำอะไรกับมึงหือ
ชาดิ กูชัดดาวน์ว่ะเพื่อนสกอร์กูมันเกิน
ปล่อยแม่งปล่อยให้แม่งกันบ้านปล่อยให้แม่งกันบ้านเลยทรมานมัน
เอามันไม่สนใจคลิปทีมดูดิ
อะไรอ่ะไม่สนใจเฉย
เออกิฟตีเตกครับเรียบร้อยครับ จัดให้ตามคำขอครับสำหรับ skin ใหม่สามตัวมารวมกัน skin ใหม่ตัวเดียวแหละแต่ว่ามันเป็นการรวมตัวของ Dimension Breaker นะครับสามตัวณปัจจุบัน Dimension Breaker มีแค่สามตัวนะครับก็ ที่น่าจะเปลี่ยนได้ในอนาคตที่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้ก็จะเป็น Dark แล้วแหละตอนนี้ Dark มังกรสองตัวแล้วก็อะไรอีกวะท้ายคอมห้าตัว
เดี๋ยวดาร์กมังกร
ครบแล้วนะยากำมังกรก็ครบแล้วนะอย่า
Dark มังกรก็ต้องตัวเดียวดิ Dark มังกรตัวเดียวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เปลี่ยน
อาจจะเป็นเมกาคีปก็ได้นะ
ไม่อาจจะเปลี่ยนป้อมกลางเปล่า
เออ เปลี่ยนไม่
ป้อมใหญ่
ไม่กล้าเคฟอะไรเงี้ยเออให้เป็นแบบเท่ระเบิดระเบ้อนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฝากติดตามช่อง เจ ที Tom ด้วยนะครับจ่าทอมนะแล้วก็ช่อง TikTok น้องเอ็มนะครับ TikTok แมวอ้วนอัพคลิปทุกวันนะครับแต่ดูได้ไม่ได้ก็ลองดูเอาเอง
ผมมีติ๊ก
โชว์ไก่โชว์อะไรโชว์แจกไปเรื่อยๆ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย